ชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาแบบเนี้ยถามหน่อยเถอะพี่ชอบมาชอบมา ชอบมา3 4 24 3 5สูงร้อยกว่าๆแล้วชอบมาชอบมา ชอบมา
ต้องยอมรับเลยนะว่าจริงๆเนี่ยหุ่นสวยเชียเป๊ะอย่างเงี้ยตั้งแต่สมัยสาวๆซึ่งตอนเนี้ยดูยังไงก็ไม่แตกต่างจากเมื่อก่อนนะคะ
ก็แตกต่างนะแตกต่างเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ใช่แบบว่าแตกต่างจนชัดเจนใช่แต่มีความแตกต่างรู้ตัวเอง
มีเคล็ดลับอะไรยังไงบ้างที่ให้คงสภาพแบบนี้เอาไว้
ไงไม่ยอมทานข้าวไง
มันคงไม่ใช่ทั้งหมด
ไม่ใช่ทั้งหมดหรอกประเด็นที่หนึ่งก่อนนะตั้งจุดมุ่งหมายเอาไว้ว่าเราจะให้ไปถึงจุดนั้นด้วยเรื่องอะไรต้องสวยสุขภาพดีไม่แก่
ไม่แก่
เอมดิฉันไว้อย่างนี้เลยสวยสุขภาพดีไม่แก่
เป็นอย่างนี้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ตั้งแต่อยากสวยเลยอ่ะ ตั้งแต่มีความรู้สึกว่าตัวเองคือตัวเองเกิดมาแล้วไม่ค่อยสวยไง ก็ตัวเองก็อยากสวยก็จะหาทุกวิถีทางว่าทำยังไงให้สวยพอเราตั้งเอมเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ต้องตั้งใจมีวินัยกับมันเราก็ทำไปอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องออกกำลังกายเรื่องการรับประทานอาหารเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคือทุกคนเนี่ยรู้แต่เราจะทำแบบจริงจังไหม
จะทำแบบ
ต้องทำแบบจริงจัง
วันวันหนึ่งเนี่ยถามหน่อยว่าพี่มาทานอะไรบ้าง
คืออย่างนี้ถ้าสมมติว่ามันอยู่ในคอร์สนะถ้าสมมติมันอยู่ในคอร์สแบบ diet เป็นจริงเป็นจังเนี่ยมันก็จะมีเป็นผักเป็นผลไม้เป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นนมเป็น กล้วยบางวันแล้วก็จะเป็นเนื้อสัตว์15 ออน
แล้วพี่ชั่งน้ำหนักหรือว่าเห็นยังไงอ่ะถึงรู้
ก็ไปเรียนมาก็เลยจนรู้ว่าโอเคเพียงแค่นี้มันก็คือ15 ออนเวลาจะคอร์ส diet ก็คือเวลาต้องมีงานพิเศษเนี่ย ใส่ชุดนู่นชุดนี่เปิดนั่นเปิดนี่อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องลดหน่อย
แล้วถ้าไม่คอร์ส diet ล่ะ
ถ้าไม่คอร์ส diet เนี่ยเราก็คือกินอยู่อย่างนี้เราก็คือ ผักนึ่งปลาย่างแล้วก็ซุปผัก
พี่มารสชาติอ่ะพี่มาไม่ต้องการรสชาติเลยเหรอ
พี่ไม่อยากกินของอร่อยบ้างเหรอ
ผักนึ่งอ่ะมันอร่อยตรงไหนอ่ะ
ไม่อร่อยตรงไหนแล้วก็เอาเกลือโรยไง
โอเค
ก็มีรสเค็มๆนิด
ทำไมไม่ผักสด
ทำไมไม่ผัก
ผักสดก็กินนะ ก็สลับกันไปก็สลับกันแต่สลัดดิฉันไม่ได้มีน้ำแบบพวกคุณนะ
ไม่มีน้ำสลัดเลย
ไม่มีน้ำสลัด
แล้วกินกับอะไร
ก็กินแบบเปล่าๆเหมือนวัวเหมือนควายอ่ะ
เพราะว่าน้ำสลัดมันมีไขมัน
โอ้โห
ผลไม้ที่คุณแม่เลือกในแอปเปิลลูกหนึ่งนะ300 บาท
โอ้
อันนั้นอยากถึงไปซื้อกินไง
อร่อย
ก็ฮันนี่
พี่ม้าเป็นคนที่เลือกผลไม้อร่อยมาก
องุ่นก็ไม่กล้วยก็ไม่ ทั้งสองอย่างแตงโมก็ไม่
สองอันนี้อ้วนใช่ไหม
เนี่ยสามอย่างเนี่ย
กล้วย
องุ่นแตงโม
อ้วน
พี่ม้ามีชีวิตอยู่ได้ยังไงอ่ะ
ก็อยู่ได้นี่ไงก็อยู่มาจนได้ถึงตรงนี้นะแข็งแรงแล้วก็ว่องไว
คนเราอะเกิดมาต้องกินของอร่อยพี่รู้เปล่า
ข้าวมันไก่
หนูรู้ไหมพี่เนี่ยกินของอร่อยกว่าหนูมานานแล้ว
อ๋อโอเค
ทุกวันนี้เมียตลกยังกินทุเรียนทุกวันเลย
มีความสุข
แต่เขาบอกว่าทุเรียนมันมีกำมะถันนะช่วยในเรื่องการเผาผลาญได้เป็นอย่างดีนะ แต่คนเราเนี่ยมันไม่ได้กินทุเรียนอย่างเดียวเนี่ย แต่พอก่อนหน้านี้แกกินอะไร หลังจากตรงนี้แกกินอะไร
ไอติม
ไม่ได้กินอย่างเดียว
มันไม่ได้กินอย่างนี้อย่างเดียว
พี่ม้าเห็นคนอื่นเขากินพวกข้าวขาหมูข้าวมันไก่อะไรพวกพิซซ่าพี่ไม่อยากมั้งเหรอทน
เวลามากองเนี่ยท่านมักจะเดินไปตามที่ที่เขาทำกับข้าวอันนี้ทำอะไรมีคนรู้ว่าเหรออันนี้ทำอะไรโอ้มีแกงไก่เหรออันนี้มีแบบเเหรอ
แล้วได้กินไหม
นะแล้วก็
ถอย
ตัวเอง
สะกดจิตตัวเองไว้แล้วโอ้แกงไก่ แกงเนื้อแต่จริงๆกินผักตัวเองนะวิตามินล่ะ
วิตามิน
จำเป็นไหม
คุณสังเกตไหมคะว่า หมาแมวหมู อายุขนาดไหนหน้าเหมือนเดิมไหม
หน้าเหมือนเดิม
เพราะอะไร
เพราะว่ามันสามารถผลิตวิตามินซีในร่างกายของตัวเอง มนุษย์เนี่ยมันเลยต้องลุกขึ้นมากินนี้ไงเพราะว่าร่างกายมันต้องการจึงต้องมีอาหารเสริมเข้ามาเป็นวิตามินซี
ก็เลยเลือก
เข้าใจคำนี้ไว้
1,000 มิลลิกรัม
มันก็ต้องมีอาหารเสริมอันนี้เข้ามามันก็ต้องมี antioxidant เวลาคนเราเนี่ยออกไปไหนมาไหนเนี่ยเราก็จะต้องโดนอนุมูลอิสระมลภาวะต่างๆนานาดังนั้นเราก็ต้องกิน antioxidant คือต้านอนุมูลอิสระไว้ มนุษย์เนี่ยมันขาดในตรงนี้แหละคือ1 antioxidant ไว้ แล้วใช่ไหมสองคือวิตามินซีอันสามคือ Q10 เนี่ยหลักๆตรงนี้นะแค่นี้พอ
เมียจ๋าทางบ้านดูแล้วอยากจะกินตามอย่างพี่ม้าอย่างเงี้ยนะคะจะแนะนำเขายังไงบ้าง
ยากค่ะ
ไม่ใช่ยากไม่ใช่ยากค่ะ
จบค่ะ
ยากมากค่ะ
เอาแบบเบาๆเอาแบบเบาๆก็เอาอย่างนี้นะเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหาร
ค่ะ
แป้งน้อยลงน้ำตาลน้อยลงของทอดน้อยลง
มาเมาส์ถึงเรื่องการออกกำลังกายบ้างเพราะว่าอย่างที่ตะกี้บอกไปแล้ววิตามินเอยอาหารเอยเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้หุ่นดีแบบนี้เรื่องออกกำลังกายก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าคุณแม่เนี่ยออกกำลังกายตั้งแต่สมัยสาวๆเมื่อก่อนเต้นแอโรบิก
อายุ26ก็เริ่ม
ใช่ไหมคะเต้นแอโรบิกตอนนี้มาเล่นโยคะแล้ว เขาเล่นทุกวันด้วยนะคะ
ไม่เต้นเหรอคุณแม่ไม่เต้นเหมือนเดิม
เต้นไม่ไหวแล้วเข่าพังการเต้นแอโรบิกเนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบสนุกสนานเป็นแฟชั่นมากก็เต้นเต้นเต้นมาตลอดเวลาจนเป็นแชมป์เต้นมาตลอดเวลาจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยประมาณสัก20 ปี 30 ปีเกิดขึ้นเวลาเดินทำไมเข่ามันเสียวแป๊บๆมันทำไมเสียวแป๊บๆเสียวแป๊บก็เลยแบบไปหาหมอหมอก็บอกว่าคุณม้าไม่ยากหรอกเปลี่ยนเข่าสมัยเนี้ยเอ๊ะไม่เอาดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีรอยแผลเป็นผ่าตรงนี้ใช่ไหมเราจะทำยังไงดีเราก็เลยต้องหาทางมาเล่นอะไรที่มันเบาขึ้นตอนนั้นก็ไม่อยากเล่นโยคะแต่ก็ยอมแพ้ว่าต้องเล่นแล้วเพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันแบบเนิบนาบน่าเบื่อน่ารำคาญแต่พอเล่นไปได้6 เดือน ไอ้ที่เรามีความรู้สึกเสียวแป๊บๆมันหายไป มันหายไปเลยแล้วเราก็เลยบอกว่าโอเคปวารณาตัวว่าจะเล่นโยคะไปจนวันตายเลยเพราะมันรักษาเราได้ ดังนั้น <coughs> สิ่งที่เราได้คือ ต้องออกกำลังกายให้สมกับวัย
โอเค
นี่แต่มีคนสงสัยมาหนูเองหนูก็สงสัยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณแม่ไปฉีดบ้างไหมหนูขออนุญาตถามไปโบท็อกซ์ฟิลเลอร์ร้อยไหมทำเธอมงเธอไหม
ฉันธรรมชาติ
เอาจริงๆคุณแม่
ธรรมชาติหนึ่งแล้ว วันหนึ่งเขาก็ฮิตใช่ไหมโบเบอร์เบอร์เบอร์ไปฮิตโบมาก็ไปโบพอโบปั๊บอุ้ยตึงเลยอ้าวแล้วที่กูโบมาตลอดชีวิต หมายความว่าไงมันได้แค่ความชุ่มชื้น แต่พอโบปั๊บอุ้ยตึงนี่โอเค
คุณแม่
บางคนหลายๆคนไปทำไปอะไรกันมาสุดท้ายเละอ่ะมันมีวิธียังไงที่ทำให้ดูดี
ไม่เละ
ไม่ยากเลยไม่ยากเลยอย่าเอาเงินเป็นตัวตั้งก็เอาถูกไง
โอ้
ไปกันหมดของแบบนี้ไม่มีถูก ของแบบนี้แพงมาก
วันนี้เราได้ทั้งเรื่องการรับประทานอาหารการออกกำลังกายเนื้อการบำรุงผิวหน้าด้วยพี่มาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ถือว่าเป็น shopaholic ตัวแม่เลยนะคะจะมีวิธีเลือกซื้อของมีวิธีช้อปปิ้งอย่างชาญฉลาดยังไงช่วงหน้ามาเจอกันค่ะ